ตอนนี้ฉันงงมากว่าฉันเป็นหนูหรือว่าฉันเป็นเสือเนี่ยโอ้โหดูลายฉันสิโอ้ยโอ้ยฉันพ่นสายฟ้าได้ด้วยนะปิกาจู สวัสดีทุกคนด้วยนะคะก็กลับมาเจอมาเจอกับพี่อีกแล้วนะคะกับเกมหมู่บ้านแฮมสเตอร์นะคะก็คลิปที่แล้วนะคะที่มันอัปเกรดไปฟรีนะคะก็คือแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดกดผิดตัวนี้นะคะเป็นหนูสีน้ำตาลนะคะอ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเอ้ยน่ารักอะน่ารัก ก็ได้เป็นตูสีน้ำตาลมานะคะแต่ว่าเมื่อพี่ได้ลองไปนะคะใช้เพชรประมาณห้าสิบเพชรนะคะเพื่ออัปเกรดเจ้าหนูนะคะก็ได้เป็นเจ้าหนู tiger มานะคะเจ้าหนูลายเสือสีขาวเรียกได้ว่าน่ารักน่าชังมากๆเลยนะคะแล้วก็คุ้มมากๆกับการละลายเพชรนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าเกมนี้นะคะก็หาเพชรได้ยากมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะคะพี่ก็จะมาอัปเกรดเจ้าหนูแฮมสเตอร์ให้ดูกันนะคะว่าพี่เนี่ยจะได้ลายอะไรกันบ้างนะคะเออว่ามันจะแบบน่ารักแจ่มแจ้วขนาดไหนอ่ะ ก็ทีแรกนะคะพี่จะมา ซื้ออันนี้พี่ก็ได้ดูเงินนะฮะก็ไม่พอนะฮะขาดอีกหลายบาทอยู่เหมือนกันนะฮะร้านช่างโอเค เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะคะพี่จะมาซื้อร้านช่าง เพิ่มร้านช่างในเกาะหมู่บ้านของเรานั่นเองนะฮะมาไม่พูดเล่าทำเพลงนะคะเราก็จะมาอัปเกรดกันเลย สวัสดีครับ วันนี้คุณจะมาอัปเกรดหนูกี่ตัวดีครับเออฉันว่าจะมาอัปเกรดสักสองตัวนะคะเพราะว่าเพชรฉันเหลือแค่หนึ่งร้อยเพชรเท่านั้นนะคะแล้วทางร้านคุณเนี่ยมีสินเชื่อไหมคะมีติดกันไว้บ้างไหมคะโอ้ไม่มีแล้วครับถ้าจะติดไปติดที่อื่นเลยโอเคเขาไม่ให้ติดนะคะไม่เป็นไร อัปเกรดแค่สองตัวก็ได้นะฮะไม่ต้องซีเรียสมา กดแปลงเลยนะฮะเอ้ย ดูเหมือนว่าจะมีให้ชมโฆษณาด้วยนะคะถ้าชมโฆษณาเนี่ยเราน่าจะได้แปรงฟรีนะคะแปรงไม่ได้แปรงฟันนะฮะแปลงร่างหนูนั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวพี่จะลองชมโฆษณาก่อนแล้วกันนะฮะพี่ขอตัดตอนช่วงโฆษณาแล้วกันนะคะมามาถึงตอนนี้นะฮะเรามารับชมกันนะคะว่าจะได้หนูสีอะไรกันนะโอ้โห น่ารักอ่ะ อ้าว น่ารักมากเลยอะ เฮ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยเป็น หนูหมีแพนด้านะคะโอ้ยน่ารักอะ น่ารักไม่ไหวอะแก มันน่ารักอะไรขนาดนี้นี่ขนาดหนูฟรีนะเนี่ยหนูอัปเกรดฟรีดูดิอุ้ยแล้วยืนคู่กันน่ารักไปไหนอะอุ้ยฉันหลงรักเกมนี้มากเลยแก <laughs> แต่ว่าตัวเนี้ยที่พี่อัปเกรดมาพี่แอบตกใจเหมือนกันนะสีแบบเนี้ยแต่ว่าน้องก็ไม่ได้ขี้เหร่เด้อน้องน่ารักจริงๆน้องน่ารักนะฮะแต่ว่าพี่แอบตกใจสีนิดหนึ่งนะคะโอเคมา แต่ว่าเมื่อกี้พี่ไม่ได้เสียเพชรเลยนะพี่ชมโฆษณานะฮะก็มาไม่รู้ว่าจะชมโฆษณาได้เฮ้ยชมโฆษณาได้อีกจัดไปสิคะ ได้ปะ ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้นะคะคือแบบชมโฆษณาไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่ปะ น้องๆคือมันชมโฆษณาได้อีกเว้ยเฮ้ย คนนี้เป็นเสือสีส้มโอ้ my god เฮ้ย น่ารักอะแกดูดิ เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอ้าวหลับเฉยเลยโอ้โหกำลังคุยคุยกันอยู่หลับเฉยเลยงงมากอ้าว ตื่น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 โอเคนะฮะแล้วก็เก็บหัวใจไปนะคะโอเคเพราะว่าหัวใจก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะฮะเอาไว้ทำอะไรวะแต่ก่อนพี่ก็ลืมเหมือนกันนะ หัวใจหัวใจเอาไว้ทำอะไรเอ่ยเอาไว้ทำอะไรวะอ๋อเอาไว้เชิญเจ้าหนูนี้ได้แป๊บหนึ่งพี่ก็ลืม โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ขอแป๊บหนึ่งนะพี่ขอเรียกไอ้นี้ก่อน พี่ขอเรียกหนูแฮมสเตอร์นะฮะอ๋อเชิญไม่ได้แล้วหรอโอ้ หัวใจไม่พอนะคะเหมือนว่าเรายิ่งเชิญไปเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้หัวใจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะโอเคไม่เป็นไรมาแล้วก็มาแปลงร่างเจ้าหนูแฮมสเตอร์กันต่อเลยนะคะโอเคหูยชมโฆษณาฟรีแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองกดดูนะคะว่าจะชมโฆษณาได้อีกหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยทุกคนมันกดโฆษณาได้อีกแล้วอ้าวเดี๋ยว เฮ้ยทำไมเอาหนูตัวนั้นนะ อ้าว เฮ้ยทำไมเป็นหนูสีดำไปได้ เดี๋ยว เอ้า ทำไมเขาไปอัปเกรดหนูที่มันเป็นตัวนั้นนะเฮ้ยตัวนั้นนะพี่ชอบมากเลยอะทุกคนเอ้ากลายเป็นหนูสีดำไปแล้ว <laughs> โอ้เดี๋ยวก่อนนะมันกดเลือกได้ไม่ใช่เหรอวะอะไรเนี่ย มันเป็นความผิดพลาดของพี่เองนะคะต้องขอโทษด้วยโอ้โหเสียใจอ่ะเจ้าหนูเสือสีขาวไปแล้ววะ เฮ้ย มันเลือกได้ไม่ใช่เลยอ๋อนี่ไงมันจะเป็นรูป รูปหมวกนะคะโอ้มันเป็นความผิดพลาดของพี่เองขอโทษ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวพี่จะลองเสียเพชรอีกสักห้าสิบเพชรแล้วกันนะฮะโอ้โห ไม่เป็นไรนะคะก็น่ารักเหมือนกันนะคะหนูสีดำไม่เป็นไรเขาเรียกว่าอะไรอะหมีดำหรอใช่ไหมใช่สิเออน่ะเดี๋ยวไปใช้เพชรนะฮะมา แปลงร่างฉันจะแปลงร่างให้เจ้าเป็นหนูที่น่ารักและสวยงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูอะไรเนี่ยโอ้โห หนูอะไรกันเนี่ย อ่ะฮะ อะไรกันเนี่ยโอ้โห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  โอ้ย แต่คือแบบเสียดายหนูเมื่อกี้มากเลยอะทุกคน ไอ้หนูลายเสือเนี่ยโอ้โหสีขาวอะพี่ชอบมากเลยอะเนี่ย มีแต่ว่าหมีแพนด้าเอ้ยไม่เป็นไร นี่ไงอุ้ยน่ารักอะเอ้ย คือแบบหัวใจมันสีชมพูมากเลยนะฮะอืมอยากได้อะอยากได้อะไรล่ะได้แล้ว สวัสดีครับ ผมเป็นหนูหมีแพนด้า ผมรู้นะว่าคุณชอบผมนะใช่แล้ว เมื่อใครเห็นผมก็จะคิดว่าผมนั้นน่ารักมากๆ และจะตกหลุมรักทันที โอ้โห มันน่าไปอีกนะไอ้เจ้าหนูแพนด้า เออ แต่ก็น่ารักจริงนะฮะ โอเค ไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วนะคะทุกคน พี่จะใช้ห้าสิบเพชรแล้วกันนะคะ โอเค มาข้อนี้นะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้พี่ได้หนูที่มันแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้มันน่าจะแปลงได้ปะวะ แปลงได้ไหมแปลงได้ไหม ไม่ได้นะฮะ โอ้โห โอเคเอาตัวนี้ก็ได้มา เอาตัวนี้ก็ได้นะฮะ โอเคมา แปลงโฉม ปิ้ว โอมมรกกุยมรกกุย โอมมหารวย จงแปลงร่าอะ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 ไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ เออ อะไรกันเนี่ย เหมือน เหมือนหนูตัวนี้ผสมกับไอตัวนี้เลยอะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เป็นนึงนะ หนูชาวไร่เหมือนผสมกับไอตัวเนี้ย ไอตัวสีน้ำตาลเนี่ย โอ้ยเศร้าอะ พี่รู้สึกเศร้าไอ้ตรงที่แบบว่าไอ้หนูเสือลายขาวของพี่เนี่ยมัน มันโดนแปลงโฉมไปนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อืม ก็อย่าไปซีเรียสมันมากนะ อย่าไปยึดติดกับมันมาก ไม่เป็นไร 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 รับนะฮะ สองเพชร โอเค อ่า รับแล้วนะคะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ เป็นไง น่ารักปะ โอเค part หน้าเดี๋ยวพี่จะมาซื้อร้านนี้แล้วกันนะฮะ ร้านช่างนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีไว้ทำอะไรนะคะ อ๋อ นี่ไง มีบริการฟักไข่นะคะ โอเค เอาไว้ฟักไข่พวกหนูแฮมสเตอร์แน่นอนนะคะ โอเค นี่ไง ไม่เป็นไรนะคะผม ตอนนี้ก็เก็บตังค์นะฮะ เก็บตังค์ซื้อร้านช่าง โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่ part หน้าจ้า